สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมกับช่องอยากรู้ต้องลองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ แวร์ซายพาเลส เป็นร้านอาหารนะครับบุฟเฟ่ต์ติ่มซำหัวละสามเก้าเก้า จะอร่อยไหมไปดูกัน
ได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอีก
กินไม่เกิน
วันสองชั่วโมง
สองชั่วโมง หยุด
อาจารย์ส่งก่อนรอบนึงนะ
อืม
เออส่งกลับก็เดี๋ยวสั่ง
เจสั่งแล้ว
เอาเหรอ
อ่าแล้วเตยอยากกินอะไรอีก
สั่งมาเลย มีหน้านี้ด้วยนะโชว์ยาว
กุ้งนึ่งมะนาว
กุ้งนึ่งมะนาวสั่งละ
อืมอะไรก็สั่งมาเถอะ กินได้ไหม
เป็ดอบหมี่
เปี๊ยะเผือกทอดแต่จ๋าน่าจะสั่งมีที่เผือกทอดไหม
เออสั่ง
เมื่อกี้สั่งไปหนึ่ง
อืม
ก็คนละลูกพอ
เอออันเนี้ยน่ากินเลย แต่ไอ้ไอ้ ที่เหมือนนี่ไม่น่ากิน ตอนคนกินเจกินเยอะแล้วอืม
ขอโทษ ปลาทอดไม่มีมั้งเมื่อกี้สั่งปลาทอดราดชีสปลาทอดราดซีอิ๊ว
ทุกคนครับคือเข่งหนึ่งอ่ะมันราคา
อ๋อ
สี่สิบหกสิบหกสิบ
ของในบ้านเรามีแล้วกิน
แล้วก็
ตกตึก
ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์อะรวมน้ำมันจะสี่ร้อยยี่สิบ
เมื่อวานสั่งที่ลูกมาแปลกๆนะ
แสดงว่าถ้าคุณกินได้เจ็ดเข่งอ่ะเจ็ดหกสี่ร้อย
อืม สั่งกดสั่งคูปองให้เจนอยู่เลย
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ดสิบคูณหกสิบได้สี่ร้อยยี่สิบ
อืม
คุณก็คุ้มแล้วนะครับผมกินให้ได้เจ็ดเข่งถึงจะคุ้มนะครับผม
อืม แต่รสชาติอร่อยหรือเปล่า
ต้องอร่อย
ต้องอร่อยเดี๋ยวลองกินก่อนเนาะ เอาเลยแม่
จะเอาไอ้นี่
เอาเลย นั่นแหละเผือกทอด
เอ๊ะแล้วจะเอากระดาษไปทิ้งไว้ไหนอ่ะ
เอาวางไว้ข้างๆนั่นแหละ อ่ะ อันนี้คือของทอดที่สั่งไปทั้งหมดใช่ปะ
ใช่
หมดแล้วเหรอ สงสัยต้องสั่งอีกปะ
สั่งอีกชุดหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนูลงได้ไหมอ่ะ
<laughs> กินไม่พูดไม่จา
อืมเผือกทอดอร่อยเจ๊ อืม อืมอร่อย
ร้อน
หึ
ร้อน
แต่ไส้ไม่เหมือนเอ็มเค
ฮะ
เผือกทอดไม่เหมือนเอ็มเค
อร่อยไหม
อร่อยดีเหมือนกัน
อืม
อันนี้ดีเนาะ
จิ้มน้ำจิ้มผิดอัน
หืม
จิ้มน้ำจิ้มผิดอัน
จิ้มผิดเหรอ ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย
อะไรกุ้งกระเบื้องอะไรไหม
เออ เอาเอาไอ้นั่นอะทอดมันกุ้งอะ
สั่งมาแล้วหนึ่ง สั่งแล้วเหรอ
อืม
ทั้งหมดนะหนึ่งนะกินก่อนนะ
อืม
เอาเลยเอาเดี๋ยวลองกินก่อนนะเดี๋ยวค่อยสั่ง
อ่ะเฟิร์นเปิดเลย เปิดให้หน่อย นี่ฮะเก๋า ฮะเก๋าหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวหมุนฮะจะเอาจะถ่ายใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้เอาลงอันนี้ลงว่าลงสองช่อง
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อพวกกุ้งนี่มาอย่างละตัว
อืม
เอายัง
อืม อ๋ออันนั้นคอปเตอร์สั่งอะไอ้ตีนบะหมี่อะไรนะ อ่าเย่ เปิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย เนี่ยปลาเนี่ยอร่อย
อะไรอร่อย
เนี่ยปลานึ่งอันนี้อร่อย
ปลานึ่งเหรอ
อืม
สิบเก้านะจริงๆแล้วมันสิบเก้าแต่ที่
แล้วนี่มันมันเท่าไหร่
เท่าไหร่
มันสิบแปด
เนี่ย
ไม่รู้อาหารจานไหน
มันคือเส้นธรรมดาไม่รู้มันต้องกินกับอะไร
ก็กินกับขาไอ้นั่นไง กินกับขามันอะขา
กุ้ง กุ้งใหญ่เลย
อืม
กุ้งใหญ่มาเลยเลยจ้ะ
หืม
กุ้งใหญ่มาเลยเลย
กุ้งโอเคปะ
ยังไม่ได้กินกินห้าเก๋า ห้าเก๋าก็คือห้าเก๋า เดินโด
<laughs> เฟิร์นไซส์เองขยายใหญ่มากเลยเนี่ย
อันนี้เอาลงไหมเนี่ย
หืม
อันนี้เอาลงไหมเนี่ย
เอาลงเอาลง
อุ้ย ใจร้ายเกินไปแล้วอ๋อ มันเป็นแค่หน้ากุ้ง
หืม
มันเป็นแค่นี้
อืม
มันกินฮะกินอันนี้ฮะ
อืม อันนี้อะไรก็ไม่รู้
กุ้งกุ้งนึ่งซีอิ๊วปะ
อืม
อร่อยอร่อย อร่อย
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหมแม่
เอออร่อย
เดี๋ยวเขาสั่งให้ใหม่นะ
สั่งใหม่ดิ
อืม
มีกุ้ง โยธินบูรณะก็อยู่ตรงที่หนูเคยทำงานไง อยู่แถวบางซื่อ ใช่ไหม
ใช่
พระรามห้า
อ่ะอยู่ตรงวัดสร้อยทอง
อืม
เอออยู่ตรงวัดสร้อยทอง นั่นเบอร์สิบแปด
อืมอยู่ตรงวัดสร้อยทอง เราไปส่งเขาไม่ไหวไง
เออ
แล้วก็ค่าแรก
อะไรข้าวแพงอ่ะ
สองหมื่น
อันนี้อะไร เดี๋ยวลองก่อนนะ
อ่า
อะไรก็ไม่รู้
ไอ้นั่นไงทอดมันกุ้งอันนั้นอร่อยอยู่แม่
ฮะ
อร่อย
อืมอ๋อ อืมเตอร์
อร่อยเนาะ
จัดไป
อร่อยเนาะอันนี้อร่อยนะ
เตอร์จัดไป
อ่ะเร็วเชิญ
ฮะเอาเลยเอาเลยให้คุณยาย
เชิญเอาสิเอาสิเชิญเอาอะไร
อ่ะคุณยาย ไม่เอาไม่เอา
เอาที่คอปเตอร์ดีกว่า เอาที่คอปเตอร์ดีกว่า
ขัดใจขัดใจ
ลูกแม่เป็นความหวังของแม่ อาจารย์
อันนั้นอะไรอ่ะ
เขาสั่งหมดยัง
ใครสั่ง ใครสั่ง
ไม่เป็นไรหรอก
เฟิร์น
ไม่ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งแล้วทำไมมาล่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกจ้างเถอะเอาคนกินก็ได้
กินกินไป
บอกไม่เอาหมูยอมาเลยเผื่อน้อยไปหน่อย
อะไรอ่ะ
อืมคอปเตอร์เนี่ย
เผื่อน้อยไปหน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ เปื่อยน้อย
ซุปเยื่อไผ่
อืม
มันเปื่อยตรงนี้มันจะรูดมันจะ
กินเลยลูก
อืมอืมใช่
รูดอะไร
เอาเลยเอาเลย
ใช่ จะรูดปืดเลย
คอปเตอร์เป็นความหวังของแม่ ในการรีวิว กินไม่พูดไม่จา ดีไหม
รสชาติเหมือนที่มันพันบะหมี่นั่นแหละ
เปื่อยไหม เปื่อยยุ่ยไหมลูก
ก็ ก็ต้องเคี้ยวหน่อยอะ
ฮะ
ต้องเคี้ยวหน่อยอะ
เหนียวไหม
ไม่เหนียว อร่อย
อันเดิม อ่ะอันนี้มั่งอันนี้น่าจะมีอันที่แปลกๆ เอออันนี้ยังไม่ได้กินเลย สาหร่ายนะ นี่ไงลูกชิ้นกุ้งอ่ะ นี่ไงลูกชิ้นกุ้ง
ทิชชู่
นี่ไง
ทิชชู่
ไอ้ห่า
ชื่ออยู่ตรงนี้
มาด้วยกัน
น่ากลับแล้วนะ
กุ้งกระเบื้อง หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเจ๊ก็จัดให้
เพื่อนเขาอยากดูเองกินซาลาเปาอ่ะ เขาอยากดู
ก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ